เอ๊ะ เช้าแล้วเหรอเนี่ยเอ๊ะ เออใช่ เมื่อวานเรา สร้างตัวเค้กไว้ เอ๊ะ เขาสร้างอะไรกันอยู่ข้างล่างแฮะ
นัชชา
เอ๊ะเด็กๆมาเยี่ยมเหรอจ๊ะ
สนับสนุนโดยวิตามิน
พี่ฮะ เห็นเขาว่าเขามาสร้างข้างในนู้นแล้วนะฮะ
นัชชา
ผมมาเยี่ยมพี่เลยนะฮะเอ๊ะพ่อเดินออกไปแล้วเหรอ ผมคือลูกของพ่อคนนั้นเองครับ
เอาละครับ
ใส่ชุดเหมือนพ่อฉันเลยนะหอมจังเลยครับ
เพลงด้วยตัวเอง
ส่วนหนู
ต่อเลยนะครับว่า
ก็เป็นเพื่อนของเขาเองค่ะ
สามารถแต่งเพลงได้อย่างที่พูดหรือไม่
งั้นเดี๋ยวฉันไปเก็บของอุ้ย นี่ไงที่เขาสร้างว่าทำไมได้ยินเสียงแปลก
และภารกิจของน้องณชาในวันนี้ก็คือ
ๆว้าว
เพลงกำไรมา
สงสัยพ่อเราจะรักเรา
ที่ไอมีรันให้ได้จากนั้นต้องร้องเพลงที่แต่งเพื่ออัดเสียงเพลงออกมาให้เป็นรูปเป็นร่าง
ดูสิเอาของมาเยอะแยะเลย มาจากไหนกันนะ
จริงได้
สงสัยพ่อเราจะส่งให้ตัวเรา
ขั้นตอนแรกก็ต้องมาเลือกเมโลดี้ให้ถูกใจน้องณชากันซะก่อนนะครับ
ว่าทำไมกระเป๋าเราหนักขนาดนั้น เอ๊ะ เสียงรถผ่านมาเหรอ บ้านเราเมืองเรามีรถด้วยเหรอเนี่ยอยากเห็นรถจังเลย
แม่เลือกเมโลดี้กันเพลินเลยนะครับน้องณชาเลือกเยอะระวังจะเลือกไม่ถูกเอานะครับเนี่ย
เอ้ย
เมื่อเลือกเมโลดี้ได้แล้วทีนี้ก็ถึงคราวต้องใส่เนื้อร้องลงไปเลยครับ
เขาเปิดข่าวที่ทีวีดังอีกแล้ว เด็กๆไปกันหมดแล้วสิ หรือว่าเด็กๆอยู่ข้างบนห้องเรากันนะ เฮ้ย ไปเล่นคอมดีกว่า เอ๊ะมีข้อมูลอะไรด้วยแฮะ เข้าไปดูข้อมูลของเขาดีกว่า ว้าว ข้อมูลนี้ดีจังเลย เอ๊ะเราเปิดทีวีทิ้งไว้นี่ เรื่องนัชชา นัชชาเด็กน่ารักพูดภาษาอังกฤษเป็น เราเปิดทิ้งไว้ ดูสิดังมาถึงนี่เลย นี่บ้านใครเนี่ย สงสัยบ้านของน้าเรา เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปปิดเวลาหัวค่ำแล้วกัน
ดูลีลาซะก่อนครับ feeling ล้วนๆ
พ่อคะ
อ้าวจะไปไหนล่ะครับนั่น
หนูต้องไปทำงานแล้วอ่ะหนูเหนื่อย เอ้ยต้องไปทำงาน
ซ้อมกับพี่ไอมาตั้งหลายรอบแล้วพี่ไอเลยบอกให้น้องนัชชาไปซ้อมต่อคนเดียวอีกสักพักเพื่อให้จังหวะเป๊ะและแม่นขึ้นนั่นเองครับ
โธ่ พ่อใจร้ายจัง ห้ามตัดต้นไม้นะเจ้าหนูนี่คือต้นไม้ของเมือง แค่ ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย
แน่นอนครับหวานผวาหลับเลยครับงานนี้
เหนื่อยจังเลย โอ๊ย
ซ้อมคนเดียวจนมีความมั่นใจมาเต็มร้อยงานนี้จังหวะเป๊ะพี่ไอจะต้องขึ้นแน่ๆ
มาทำงานแล้ว วันนี้เรากลับบ้านให้เร็วที่สุด โอเคเสร็จแล้วไปส่งผู้การเลย ผู้การคะ คราวนี้ไม่ต้องส่งผอ.แล้วส่งผู้การ ขอบคุณค่ะ โทนี่เขียนหนังสือเก่งจริงๆ อุ้ยเสียงอะไรแฮะ อุ้ยเราพักมือถือมาด้วยปิดเสียงนิดหน่อยดีกว่า อุ้ย เฮ้ นี่อะไรแฮะ ว้าว รูปภาพจังเลยเฮ้ยลืมไปแต่ว่ามันน่ากลัวจังเลยต้องรีบกลับบ้านลืมไปแล้ว เจ้าหนูเมื่อกี้เขาไปไหนนะไปดูรูปภาพค่ะ เหรอ
คิดว่าร้องได้ดีแล้วเชียวแต่พี่ไอมีแต่บอกให้เอาใหม่แบบนี้ช่วงหน้าน้องนัชชาจะทำอย่างไรต่อห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
พ่อก็เข้าไปดูรูปภาพเหรอ ค่ะ พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ย
HPHH Ink Active Printer
เมียล่ะ เมื่อกี้พ่อเข้าไปบ้านคนนี้เหรอ
www.clickfavor.com เอาละครับเมื่อช่วงที่แล้วพี่ไอ
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะ
ให้น้องนัชชาร้องเพลงใหม่หมดงานนี้น้องนัชชาจะแก้ปัญหาอย่างไรกันล่ะครับเนี่ย
นั่นนะของเราเอง เหรอคะพ่อ
ยังรอดนตรี
เฮ้ย เอ๊ะ นอนไม่หลับเลย
ใช่ แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่
ทีวีนะทีวี
ให้อัด5 ครั้ง มันจะมีคำว่านัชชา นานีนานีนานานัชชา และอีกอันเป็นนัชชา นานีนานีนา Explorer แล้วอีกอันนัชชา นานีนานีนานานัชชา
ทุกอย่างเสร็จแล้วก็นัชชาต่อไป
ถูกนัชชา นานีนานีนา Explorer โอเค
มันเมื่อยอะขอนั่ง
เฮ้ยไม่ต้องนั่งแก่แล้วเนี่ยเราอ่ะ
นัชชา นานีนานีนานานัชชา นานีนานีนานา Explorer นัชชา นานีนานีนานานัชชา นัชชา นานีนานีนานา Explorer นัชชา นัชชา Explorer
อ่ะออกมาฟังออกมาฟังออกมาฟัง
โอ้โห ตั้งใจร้องมากๆเลยนะครับน้องนัชชาของเรา แต่กว่าพี่ไอจะเห็นว่าโอเค ก็ต้องร้องกันอยู่หลายรอบเลยทีเดียว
อันแรกเนี่ยไม่เอาเลยโอเคเนาะหนูร้องแบบไม่ เขาเรียกไม่มั่นใจ
ตีดินมาทำเป็นทางเดินดีกว่า โอเค
เมื่อเราทำนองและเนื้อร้องกันไปแล้ว พี่ไอก็สามารถรับจบเค้กที่จะให้น้องนัชชาตั้งใจในการเพลงด้วยล่ะครับ
กลับบ้านดีกว่า ไม่อยากออกไปไหนแล้ว ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เพลงฝึกใหม่
กด subscribe ด้วยนะคะ
กับการร้องเปิด Beauty Zone มีนักร้องดารา
เจอกัน EP 3 นะคะ ถ้าอยากดู EP 3 ติดต่อกันไปเลย
โชว์มากมาย
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ชมตอนต่อไป
มามอบให้น้องนัชชากัน
ยูฮ
ด้วยนะครับว่า
ู
ภารกิจครั้งนี้ทางช้างแน่นอน
เฮ้ย แอบขึ้นขโมยขึ้นขโมย รู้